สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะ อันนี้ แหวนทองไม่เกี่ยวนะครับ แหวนทองเป็นแหวนทองแท้นะครับ 96.5% นะครับ วันนี้จะมารีวิวเลสนะครับ งานสั่งทำนะ อันนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับ ฝาครอบเลสงานแกะลายนะครับ งานแกะมือครับ แกะสดนะ ฝังเพชรนะครับ แล้วก็ทำสายทองนะครับ สายทองแกะลายนะครับ อันนี้จะเป็นสายทองแกะลายนะครับทำใหม่ยกชุดเลยนะครับ อันนี้ที่มาวางนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างทอง แท้ล้วนๆนะครับ กับทองแท้ผสมนะครับ ถ้างานเลสนี่ก็คือไม่ใช่ทองสูตรนะครับ เป็นทองแท้ผสมนะครับ นี่ครับ งานสวยนะครับ วิบวับวิบวับนะ นี่ สวยกว่าทองจริงๆอีก เพชรใช้เพชรแท้ทำนะครับ เพชร CZ นะ นี่ครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ นี่ลายด้านข้างครับ แกะลึกคมนะครับ ชัดเจนนะ ไม่ใช่งานปั๊มนะครับ ไม่ใช่งานพิมพ์ลายนะครับ อันนี้งานแกะมือแกะลายนะครับ ลายจะคมจะลึกจะชัดนะครับ ดูจะเป็นรูปนะครับ จะต่างจากงานปั๊มมือนะครับ นี่ งานปั๊มงานกดแม่พิมพ์จะต่างกันนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ